ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ดูชุดแต่งก่อนโลโก้สีแดงไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ สว่างสว่างเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันจริงนะดู แล้วก็นี่เลยได้ท่อแต่งด้วยแทบจะเป็นแม็กไลเนอร์ใหม่เลยนะ ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะ สภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลย สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวพิเศษมาแนะนำนะคะ บอกเลยว่ามีคันเดียวในเต็นท์สวยๆเลยนะ ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max X Series ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปีใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคันนี้สวยกันมากขนาดไหนนะคะ ทุกคนบอกเลยอันนี้ X Series แท้นะ ทุกคนดูชุดแต่งก่อนโลโก้สีแดงเอยอะไรเอยนะ ตรงนี้สวยๆเลยนี่ อันนี้เป็นลาย Kevlar นะคะ สเกิร์ตข้างหน้านะคะ สวยมากแล้วก็ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ สว่างสว่างเลยนะคะ ใสกิ้งนะทุกคนมาดูตัวล้อแม็กนะคะ อันนี้จะได้เป็นแม็กสีดำนะขอบ สิบหก สวยๆเลยหนูชอบมากเลยมันแบบอันนี้คุมโทนมากอ่าโลโก้ X Series นะคะ อันนี้แท้นะทุกคน X Series แท้นะคะ กระจกพับมือ คันนี้เป็น Open Cab แคปเปิดได้กว้างๆนะคะ สีเดิมๆนะ ไม่ได้ทำสีมานะคะ รถเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ โอ้โหแน่นมากอะเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะทุกคนไม่ไม่มีทำสีแน่นอนนะคะ ซอกประตูเดิมๆนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบไม่เคยแกะนะคะรถเดิมๆรับประกันมาแล้วนะ ได้รับการรับประกันมาแล้วนะคะ ตรวจมาแล้วเรียบร้อยอ่ะนี่รถเดิมๆนะคะ ข้างหลังก็ รอบคันจริงๆนะคะ ชุดแต่งรอบคันจริงๆนะ ดูดูข้างข้างล่างดีกว่าช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะยางอะไรมาให้ แล้วก็นี่เลยได้ท่อแต่งด้วยบอกเลยว่าเสียงเล้าๆเลยนะคะอันนี้มีกล้องถอยด้วยเดี๋ยวเราดูแม็กไลเนอร์กันแม็กไลเนอร์สภาพดีทุกคนดูแทบจะเป็นแม็กไลเนอร์ใหม่เลยนะแสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนี้เดิมๆนะอ่าน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดทางซ้ายทางขวานะคะอ่าเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมากนะ ด้านข้างด้านนี้อู้คันนี้สวยมากเลยต้องรีบละทุกคนมีโปรส่วนลดด้วยนะ ใครที่ทักเข้ามาภายในเดือนนี้เอาไปเลย เอาไปเลยเอาโปรส่วนลดไปเลยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คด้านนี้กันต่อ นี่เลยเห็นไหมเดิมๆนะพี่ๆรถสวยมาก รถสวยมากใครอยากดูรถตัวจริงมาที่เสน่ห์รถบ้านได้เลยนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ พวกรอยตรงรอยแต้มจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบนะคะพี่ๆอ่ะ ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบนะคะนี่เลยนะ ชุดเครื่องมือครบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสวยของคันนี้ต่อดีกว่าพักข้างในไปภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะสภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลยกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเบาะแคปเป็นเบาะหนังเบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะนี่ได้อ่าสีแดงคาดดำด้วยนะคะ มีโลโก้ X Series ด้วยนะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมๆจากโรงงานเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะ ตรงนี้เป็นหนังด้ายแดงด้วยนะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ชอบมากเลยตรงนี้จะเป็นโลโก้สีแดงนะคะ สวยมาก คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะทุกคนสวยๆเลยอ่าแล้วก็ตรงนี้เขาออกแบบมานะคะ เป็นแดงดำนะคะ สวยๆเลย ตรงนู้นก็มีนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แดงดำสวยๆเลยนะ เฉพาะตัวพิเศษนะคะนี่ที่เก็บของกว้างๆเลย เดี๋ยวเรามาดูชุดเครื่องมือก่อนเล็บดูยาว อ่านี่เลยสมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ นี่นะทุกคนแล้วก็ด้านบนของคันนี้ชอบมากๆนะคะ มันเป็นสีดำนะคะ สีดำนี่ของตัวอีซูจะเป็นแค่ตัวพิเศษนะทุกคน ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นสีครีมนะคะ นี่ไฟติดทุกจุดนะ เมื่อกี้สว่างสว่างเลยนะคะโอ้ยตรงนี้ก็ยังเป็นสีดำเลยนะคะ คุมโทนมากๆเลยเท่ๆเลยนะคะ กระจกสองหน้ามีมาทั้งสองฝั่งอ่าแล้วก็นี่เลยนะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงได้นะ เลขไมล์ของคันนี้ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่นอนนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ดูตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆสวยๆนะนี่เดิมๆจากโรงงานนะคะพี่ๆอะไรเดิมรถไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องไม่เคยได้รับการเสียหาย แผ่นเพจอยู่นี่นะคะน็อตทุกตัวเนี่ยน็อตฝากระโปรงสีเดียวกับตัวรถนะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลด้วย รถสวยๆแบบนี้นะคะ เดือนนี้เราจัดโปรพิเศษนะ ลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาภายในเดือนนี้เอาไปเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะสำหรับใครที่สนใจนะทุกคนรีบแคปแล้วก็ทักแชทติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลยแล้วก็มี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยลงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองมีคันเดียวนะรีบมาบ๊ายบาย